ครับสวัสดีครับ สายๆพบกับผมลุงโลด ครับสวัสดีอีกครั้ง เพื่อนๆและ เอฟ ซี ขอเสียงในพีมนิดนึง เออมือนี้พาเพื่อนๆมา เพราะว่าอยากมาเบิ่งสะโดนะครับผมเพราะว่าแดดช่ำนี้สะโดมันอยากกัดเบ็ดนะ ประมาณ เจ็ดโมงกว่าเจ็ดโมงกว่าครับผมจะเป็นหนาวขึ้นแห้ง เพราะว่าผมก็จะมาเบิ่ง ลวดผมใส่ไว้อยู่ใส่หนูแผง มันไปกินไก่ผมยังวะ แล้วหาว่าเอามันอยู่แต่ว่า มันตื่นหมาครับผมหมาหลายอยู่หมายังแลนชุลมุนกันอยู่เดี๋ยวนี้ เออหมาเมียของผมนั่นน่ะมันก็ถือเซิงไปสั้นๆละหาบ่มีลูกดอก เออผม ให้ยามันอยู่ เออแก้ความเนินมันบ่อยมันมีเพราะว่าลิโตนมันไปเว้าแล้วก็ไว้ห่างไปเบิ่งกันเลยเฮาผมอยากเบิ่งอยู่ได้เว้าก็ได้เห็นแผงเห็นหยังที่เขาเว้ากันน่ะ อิหยังก็บ่แม่นเห็นแผงหนูแผง นี่ครับสังเกตดูครับเด้อนั่นมันมาแต่พุ่นเด้ บางเทื่อมันก็มาแต่ทางพี่ อืม นี่หนทางมันอ่อนหลอดนี่สังเกตได้ครับผมนี่ นี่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  สังเกตบ่ครับมันบ่แม่นทางไกลเด้อครับนี่ อ่อนหลอดไปคักอีหลีได้ นี่มานี่นี่สังเกตบ่ครับนี่ นี่มันเป็นเหยียบๆย่ำๆอยู่นี่สังเกตบ่ครับเด้อ เออมันเป็นเหยียบๆย่ำๆอยู่นี่ มันมานี่แน่นอนเลยนี่แต่ว่ามันจะมาเป็นบางมือเด้อครับเด้อนี่มองนึงนี่ ผมว่าผมมั่นใจว่ามันจะแล่นเข้านี่เนาะครับเนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆว่าไง นี่ผมว่ามันจะวิ่งเข้านี่นะผมใส่ลวดไว้ตรงนี้เลย นี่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  นี่ดูชัดๆเลยนี่ดูเต็มๆนี่ นี่ ผมคิดว่ามันไม่ไปตรงนั้นผมแอบไปแล้ว ตรงนี้ไม่ไปมันโล่งไป เดี๋ยวผมจะยกยกขึ้นหน่อยดีกว่า เออ เอาสิยกยกขึ้นจังหน่อยเนาะครับเนาะ กันไว้กันไว้กันไว้เพิ่นว่ากันไว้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  อืมอันนี้ก็ห่างๆจังหน่อย เออยกยอกลงหน่อย ยกยอกลงจังหน่อยเพิ่นว่า เออ บ่อยากให้มันมาทางนี้ ไปทางนั้นเนาะ เออทางนี้ก็สูงๆจังหน่อยโอเค โอเคแล้วบานเฮา โอบๆลงจังหน่อยเนาะ หนูแผงอาจจะโอบๆเลย หนูแผงหนูแผง มันหมานเด้อ โอ้ยมันหมานอยากเห็นโตมอยู่ไปเอาลงรางเลยไปไปรุ่นกับดัก อืมเจ็ดโมงเช้ารุ่นกับดักกันเลย ว่าอีหยังเป็นอย่างของออฟ พี เอ็ม เค ก็อยู่นี่นะครับผมแล้วเมื่อคืนผม ผมว่ามันเห็น อมหรือว่าเห็นทางการหรือเห็นอีหยังบางอย่างเลยเห็นอีดันอีดันไปสั่นครับผมนี่เมื่อคืนมันเรื่องต่างๆกันแล้วผมลงไปหุ่นแล้วผม เออ ผมก็มาหาก็เรื่องต่างๆลง โอ้ยยังว่าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกทีนึงนะครับเด้อไปเอาไปเส้นนี้เลย